Good afternoon สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะครับเนาะวันนี้ก็มาถึงตอนสุดท้ายละของในบทที่ หก ของเราเนาะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆในฟาร์มเนาะ อ่าวันนี้ ก็คุณครูจะมาชวนเนาะมาชวนเรามาทำจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษเนาะทุกทีเราทำจากภาษาอังกฤษ มาเป็นภาษาไทยเนาะทีนี้ถ้าเรา ในสมองเราเนี่ยเราเข้าใจภาษาไทยอยู่แล้วเนาะทีนี้ถ้าเราจะอยากเอาคำพูดภาษาไทยของเราเนี่ยไปเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะทำยังไงกันดีเนาะและเรื่องนี้ก็อยู่ในเรื่องของ อ่า can กับ can't เนาะ อ่าสามารถหรือไม่สามารถนั่นเองเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ อ่าของหนูมันจะเป็นใบงานใบนี้เนาะซึ่งครูรู้สึกว่าไม่ได้ปริ้นไปให้เนาะเพราะว่ามันหลายหลายคนหลายห้องเนาะอาจจะปริ้นผิดพลาดไปบ้างเนาะก็ขอให้พวกเราทำลงในสมุดเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนาะตัวนี้อันนี้เป็นใบนี้ก็เป็นเรื่องของ can กับ can't เนาะเดี๋ยวทบทวนให้ก่อนเนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเนาะ หรือว่าใครที่มาดูคลิปตรงนี้แล้วเนาะคำว่า can เนาะ C A N can เนาะ ถ้าไปเปิดในพจนานุกรมเนี่ยอาจจะเจอเนาะ แปลว่ากระป๋องก็ได้เนาะถ้าเป็นคำนามแต่ can ตัวนี้แปลว่าสามารถหรือว่าทำได้นั่นเองเนาะ สามารถเนาะ สามารถ สามารถลดแล้วนะ แต่ถ้ากรณีที่เราทำไม่ได้หรือว่าอะไรก็ตามที่มันทำไม่ได้แล้วเราก็ใช้คำว่า cannot หรือว่าฝรั่งเขาย่อๆเนาะเขาย่อๆคำว่า can't can't หรือว่า can't ก็ได้เนาะแต่ จำไว้ว่าคัดค้านเนาะเราคัดค้านก็คือไม่สามารถทำได้เนาะอ่ะ can't ก็แปลว่าไม่ ไม่สามารถลดไม่สามารถเนาะอ่า อ่ะตกลงเนาะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยขอลบนิดหน่อย ใครที่เพิ่งเข้ามาเนาะคำว่า can แปลว่าสามารถเนาะ can can't แปลว่าไม่สามารถนั่นเองเนาะทีนี้ถ้าเราเราคิดเป็นภาษาไทยลองลองอ่านภาษาไทยกันเนาะ คอมพิวเตอร์ของฉัน ไม่สามารถ วิ่งได้เนาะทีนี้ เรามาดูก่อนคำว่าไม่สามารถก็คือคำว่า can't เนาะใส่ไปก่อน can't แน่นอนมันต้องมีเป็นตัวนี้เนาะ can't เนาะ can't แปลว่าไม่สามารถไม่สามารถใช่ไหม ทีนี้คอมพิวเตอร์ของฉันเนาะภาษาอังกฤษเนี่ย จะไม่พูดว่า คอมพิวเตอร์อ่ะเรามาดูกันเนาะคำศัพท์คำว่าอ่า ของฉันก็คือคำว่า my computer เนาะคอมพิวเตอร์ก็คือคอมพิวเตอร์เนาะ เหมือนใครชอบเรียนวิชาคอมพิวเตอร์จะเห็น คำเนี้ยอยู่ในห้องใช่ไหมคอมพิวเตอร์แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยจะพูดว่าของฉันคอมพิวเตอร์เนาะก็คือจะเอาคำขยายเนาะ มาไว้คำนามเนาะหน้าคำนามคอมพิวเตอร์ก็คือคำนามเนาะ คำนามแล้วก็ เอามา my ก็คือเป็นส่วนขยายว่าเป็นคอมพิวเตอร์ของฉันนะเนาะฝรั่งจะเอาไว้อย่างนี้ my computer Computer อ่ะเนาะเราจะได้อย่างนี้เนาะ My computer can't อ่ะคำว่าวิ่งภาษาอังกฤษครูสอนไปแล้วเนาะก็คือคำว่า run คอมพิวเตอร์มันวิ่งไม่ได้เนาะมันเป็นเครื่องจักรวิ่งไม่ได้เนาะประโยคนี้ก็จะอ่านว่า my computer can't run อ่ะคอมของฉันวิ่งไม่ได้เนาะอ่าอย่างนี้เนาะก็คือเราลองลองแปลจากไทยเป็นอังกฤษเนาะอ่ะทีนี้เราไปดูข้อต่อไปเนาะข้อต่อไปกรณีนี้เนาะเป็นสัตว์เนาะพูดถึงสัตว์ตัวเดียวเนาะสัตว์ตัวเดียวเนาะอ่ะเราก็ใช้ a เนาะอ่าตรงนี้กับตรงนี้ก่อน can สามารถก็คือคำว่า can เนาะสิงโต สิงโตตัวเดียวเนาะ a lion เนาะ lion สิงโตมันทำไมนะวิ่งได้คำว่าวิ่งก็คือคำว่า run เนาะอย่างนี้เนาะไม่ได้ยากเลยนะ จริงๆครูว่าอย่าลืมใส่จุดเนาะอ่านตามคุณครูเนาะ a lion can run a lion can run หรือใครอ่าน A ก็ได้ a lion can run เนาะแปลว่าสิงโตสามารถวิ่งได้เนาะแต่ถ้าใครจะบอกว่าสิงโตหลายๆตัวก็เติม s ไปเลย lions can run อย่างนี้เนาะก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ซะเนาะก็จะไปว่าสิงโตวิ่งได้อย่างเงี้ยเนาะอ่ะทีนี้เราไปดูข้อต่อไปเนาะอ่ะตัวนี้ครูเคยสอนไปแล้วเนาะเพลง I U V D เนาะ I ฉัน you เธอ I ฉัน you เธอใครจำได้มากเนาะเราไปดูก่อนคำว่าสามารถก็คือคำว่า can อ่ะฉันก็คือคำว่า I เนาะตัว I ตัวเดียวเนี่ย I พิมพ์ใหญ่เนาะขึ้นต้นจะเป็นพิมพ์ใหญ่เสมอ I can ร้องคำว่าร้องเพลงก็คือคำว่าร้องก็คือคำว่า sing อันนี้ยังไม่ได้สอนเนาะไม่เป็นไรเนาะ sing เพลงก็คือ a song อ่ะที่เขาใช้ a song เนาะครูขออธิบายตรงนี้หน่อยเนาะที่เขาใช้คำว่า a song ก็คือ เราร้องเพลงทีละเพลงได้ไหมได้ใครใครได้ไหมร้องเพลงทีเดียวสองเพลงเนาะอันนี้ใส่จุดด้วยของครูรู้สึกว่าของครูสุดแล้วนะอ่ะขอถอยหน่อยนึงอ่ะ I can sing a song เนาะอย่าลืมใส่จุดตรงท้ายนี่เนาะอ่ะประโยคนี้ก็จะแปลว่า I แปลว่าฉันเนาะ can สามารถ sing ร้อง a song เพลง I can sing a song ร้องเพลงใครร้องเพลงได้มั่งอ่ะยกมือขึ้นอ่าคุณครูก็ร้องได้เหมือนกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปเนาะอย่าลืมออกเสียงตามเนาะอ่ะเดี๋ยวขอขอดูตัวนี้หน่อยหนึ่งเนาะคำว่า sing เนาะ sing เนาะอ่ะ sing เอาเป็นสอเสือกันเนาะตัว I เป็นสระอีเนาะ ng เป็นตัวงองูเนาะเป็นพยัญชนะผสม sing เนาะ sing ออกเสียงงี้เนาะ sing song เนาะตัว O เป็นสระอตามด้วยตัว ng เป็นงองูเนาะตามด้วยตัวสะกด song sing a song คล้ายๆสองเนาะอ่ะ sing a song I can sing a song ร้องเพลงได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปเนาะอ่ะข้อนี้มาอีกแล้วเนาะไม่สามารถอ่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนคำว่าไม่สามารถก็คือคำว่าอะไรเอ่ยคำว่า can't เนาะสังเกตดูดีๆมันจะมีเครื่องหมายลูกน้ำแล้วก็ตัว T เนาะถ้าไม่สามารถนะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องหมายของประโยคปฏิเสธเนาะทีนี้เราไปดูคำว่าของฉันเนาะเมื่อกี้คุณบอกไว้แล้วว่าคำว่าของฉันนะคือคำว่า my จะอยู่ข้างหน้าเนาะ my อ่าคำว่า mother แล้วกันเนาะเอาเป็นคำที่เป็นทางการหน่อยเนาะ mother mother แปลว่าแม่เนาะนี่ตัว e นะ mother my mother can't หรือใครจะบอกว่า my mom ก็ได้เนาะ mom นี่ก็คือไว้เรียกคุณแม่ที่แบบเป็นภาษาทั่วไปเนาะชาวบ้านเนี่ยอ่ะถ้า mother ก็เป็นทางการเนาะ my mom my mother เนาะ can't คำว่าพูดก็คือ speak speak S P E A K speak เนาะ speak ภาษาอังกฤษเนาะก็คือ English อ่ะก็ต้องเป็นต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนาะภาษาชื่อภาษา English can speak can't speak English เนาะขอลบตรงนี้หน่อยจุ๊บอ่าประโยคนี้ก็จะแปลอ่านตามคุณครูเนาะ My mother can't speak English แม่ของฉันไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ หรือว่าใครจะบอกว่า my mom can't speak English อย่างนี้ก็ได้เนาะฝรั่งเข้าใจเนาะอันนี้เป็นภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะนี่ก็จะเป็นทางการหน่อยเนาะอ่าก็คล้ายๆกับแม่อันนี้อาจจะเป็นมารดาอย่างเงี้ยเนาะถ้าเทียบกับภาษาไทยเนาะอ่าเดี๋ยวเราไปดูต่อไปเนาะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนาะอ่าคำว่าสามารถเอาสามารถมาก่อนคำสามารถก็คือคำว่า can เด็กผู้หญิงเนาะคนหนึ่งเนาะคำว่าคนหนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้ a หรือหรือ an ได้เลยเนาะ a ผู้หญิงก็คือคำว่า a girl เด็กผู้หญิงเนาะ a girl a girl G I R L a girl อะแปลว่าหนึ่งเนาะหรือว่า a girl ก็ได้เนาะ a girl can ว่ายน้ำเขาว่ายน้ำก็คือ swim swim อันนี้ครูสอนไปแล้วเนาะอ่าเพราะนั้นเราลองมาอ่านเนาะ a girl can swim เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สามารถว่ายน้ำได้อ่าทีนี้เรามาดูต่อไปเนาะเสือไม่สามารถเนาะคำว่าไม่สามารถก็คือคำว่า can't เขียนไปก่อนเลย can't เนาะเราคัดค้านแสดงว่าไม่สามารถเนาะ can't tiger เนาะอ่ะเอาเสือตัวเดียวก็พอเนาะ a tiger เนาะ T I G R tiger เสือเดินอย่างไกลนะคุณครูเคยสอนร้องเพลงเนาะ ต่อไปคำว่าบิน fly F L Y fly เนาะ A tiger can't fly A tiger can't fly เนาะ เสือไม่สามารถบินได้หรือเสือบินไม่ได้นั่นเองเนาะ เราอาจจะแปลอย่างนี้ก็ได้เนาะ อ่ะ แล้วอีกสามข้อเนาะ มาอีกแล้วพ่อของฉันเนาะคำว่าของฉันมาอีกแล้วอ่ะ ต่อไปคำว่าสามารถก็คือคำว่าอะไรนะ can c a n can อ่ะ ทีนี้คำว่าของฉันก็คือคำว่า my เนาะ พ่อเนาะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า father เนาะ F A T H E R อันนี้ก็จะประมาณแบบบิดาเนาะ ถ้าใครจะบอกว่าพ่อเนาะ ฝรั่งนิยมใช้ตัวนี้ dad D A D นี่นะ dad daddy นี่ไงเนาะ dad daddy ก็จะสนิทไปอีกเนาะ can ride อ่ะตัวนี้แปลว่าขี่เนาะ ตัวนี้ครูยังไม่ได้สอนเนาะ ใครขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ม้าใช้ตัวนี้ มีตัว R I D E ride ride เนาะ อ่าเหมือน Ghost Rider ใช่ไหม ใครเคยดูบ้าง ที่เป็นผีขี่รถนะเนาะ ride ม้าก็คือ a horse เนาะ เดี๋ยวคุณครูเขียนตรงนี้นะ เขียนไม่พอ H O R S E ก็ใส่จุดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านตามคุณครู My father can ride a horse หรือ My dad can ride a horse ตัวนี้ก็จะแปลว่าพ่อของฉันสามารถขี่ม้าได้เนาะอ่ะขอเขียนตรงนี้หน่อย ตัวนี้ ตัวนี้อ่านว่า father เนาะ father father อ่าเป็นทอทงแลบลิ้นอ่ะนะ father แปลว่าบิดาแล้วกันเนาะอ่ะอย่างนี้แล้วกัน หรือว่าพ่อที่สุภาพหน่อยเนาะ ตัวนี้อ่านว่า dad เนาะ ตัว D เป็นดอเด็ก ตัว A เป็นสระเอ ตามด้วยตัวสะกดดอเด็กเนาะ dad แปลว่าพ่อ อ่า อ่า ถ้าเติม y daddy เนาะ daddy ก็เอาไว้อ้อนคุณพ่อหน่อย พ่อจ๋า พ่อจ๋าอะไรเงี้ย daddy daddy เนาะอย่างนี้เนาะ อ่ะ ได้ไปแล้วเนาะ อ่ะ ต่อไป เรามาดูข้อที่แปดเนาะ ข้อที่แปดคำว่าไม่สามารถก็คือคำว่า Can't เนาะ C A N can't แปลว่าไม่สามารถเนาะ ต่อไปช้างเนาะคำว่าช้างเอาช้างตัวเดียวนะ คำว่าช้างเนาะช้างใช้ an เนาะ elephant มีตัว e l e p h A N T อันนี้คุณครูขอลบหน่อย ใช้เมาส์เขียนนะไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมือนปากกาเขียนเนาะอ่ะ อ่ะตัวนี้ทำไมใช้ an เอ่ยใครจำได้ไหมใช้ an เนาะมี a กับ an ใช่ไหมลูก an เนาะใช้กับตัวสระเนาะคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว a e I O U เนาะสระมีอยู่ห้าตัวที่ครูเคยสอนตอนเปิดเทอมเนาะ A E I O U เนาะให้ใช้ an เนาะ นอกนั้นใช้ a หมดเลยเนาะใช้ a หมดเลยเหมือนเมื่อกี้ a tiger เห็นไหม a tiger เสือ เสือหนึ่งตัวเห็นไหมขึ้นต้นด้วยตัว T เนาะไม่ได้อยู่ใน A E I O U เนาะ A E A E I O U เท่านั้นใช้ an เนาะ อาจากประโยคนี้ก็จะแปลเนาะ an elephant can't คำว่าว่ายน้ำสอนไปแล้วเนาะก็คือคำว่า swim อ่าเวลาเขียน ฝรั่งเนี่ยเวลาจบประโยคเขาจะใส่จุดด้วยเนาะ swim อ่าลองมาอ่านพร้อมกันเนาะ an elephant can't swim an elephant can't swim เนาะประโยคนี้ก็จะแปลว่าช้าง ไม่สามารถว่ายน้ำได้นั่นเอง อ่าต่อไปเนาะ ตัวนี้ can เนาะ can สามารถ คำศัพท์คำว่าลิงก็คือ monkey เนาะ M O N K E Y monkey อ่าเป็นลิงซุกซนเนาะ อ่ะตัวนี้ขึ้นต้นด้วยตัว M เห็นไหมก็ใช้ a a monkey can ปีนสอนไปแล้วเนาะปีน climb อ่าตัวนี้เนาะ climb ตัวนี้ ตัวนี้แค่นี้ก็ได้เนาะแต่ใครอยากจะบอกว่าปีน ต้นไม้เนาะก็ใส่ a อ่า a tree อะไรอย่างงี้ก็ได้ a tree ต้นไม้เนาะ tree แปลว่าต้นไม้เนาะ T R E E เนาะ tree แปลว่าต้นไม้นะ เนาะหรือว่าเขาจะพูดตรงนี้ก็ได้ฝรั่งเข้าใจนะ A monkey can climb climb A monkey can climb ลิงต้นสามารถปีนต้นไม้ปีนได้เนาะปีนต้นไม้ได้นั่นแหละเนาะอ่า เดี๋ยวเราไปดูข้อสุดท้ายแล้วเนาะข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายก็คือคำศัพท์คำว่าครูเนาะ ครูสามารถ สามารถก็คือคำว่า can เนาะ ครูก็คือคำศัพท์คำว่า teacher เนาะ T E A C H E R เนาะที่เรา good morning teacher good morning good morning good morning teacher เนาะขึ้นต้นด้วยตัว T เนาะครูคนเดียวใช้ a เนาะ a teacher อ่ะตัวนี้อ่านก่อนเนาะ teacher เผื่อเผื่อใครอ่านไม่ได้เนาะ teacher teacher เนาะ ตัวนี้ teacher ขอปากกาสีน้ำเงินแล้วกันเนาะ teacher teacher เนาะแปลว่าคุณครู can สามารถคำว่าสอนก็คือคำว่า teach T E A C H เห็นไหม คล้ายๆคำนี้เลยเนาะถ้าเติม er ก็คือคนเนาะ teacher แปลว่าคนสอนก็คือผู้สอนก็คือครูแหละมาจากคำว่า teach เนาะ ตัวนี้อ่านว่า teach แปลว่าสอน เนาะ เมื่อใส่จุดด้วยนะ เมื่อเราเติม er เนาะก็จะเป็นคนเนาะ teacher เนาะก็คือคนสอนผู้สอนเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองมาอ่านตามครูเนาะ A teacher can teach A teacher can teach คุณครูสามารถสอนได้อย่างนี้เนาะ อ่าก็จบไปแล้วเนาะกับการ